สักต้มอีก
ดู พี่วัดจะปอกหน่อไม้ให้แม่จ๊อด ทำ
เนื้อส้ม
ทำหน่อไม้ดอง
ไม่ดองเนื้อส้มไม่ดอง
โห ธรรมดาไม่ได้กินมันนะเนี่ยเนาะมันแข็งเนาะ
อืมของโต
เออ
จันเนี่ยเราคืนเดียวเนาะ
มานะโอ้โห
เหลือเนื้อไม่เท่าไหร่นะ
เออเปลือกมันหนา ถ้าแข็งด้วย แต่เนื้อข้างในมันไม่แข็งนะเนาะวันเนาะ
ต้น
อืม
อีปอบอกเอามาหมด <laughs> สิบพอดีนะน่ะ
พอแล้ว พอดีเลยพี่บ้านก็ได้ไปขาย ถังหนึ่ง
ไปขายก็ได้อ่ะ
อืม
ชุดเลยอ่ะ
เออเอาถังกระบะให้ดู
ไม่ถึงนาทีเลยสามหน่อเข้าไปละ
มืออาชีพ
แล้วนั่นไม่หกขุนไม่ได้ไง
หืม
มาแต่ขุนไม่ได้หกอ่ะ
หืม หน่อหกอะ
อืม
ยังไม่มีอะพี่วัด
ผมลงนั่นแหละเออถ้ามันน่าแม่ชื่อหันแจ๋วไม่ขายก็ขายก็
อันนั้นไผ่ตง
ไปตรง
อืม
เสียอยู่ด้วยเนี่ย
เย็นยังเย็นยัง
นอนเย็นมาอีปอบอกเอานอนเย็นฮะ
โอ้โห ใหญ่มากเลยคุณผู้ชม
แม่แม่แม่ทำเป็นอะไรก็ได้
ทำหน่อไม้ดองกลับไปขาย ที่ตลาด
แม่ต้อง
พนมนะคะคุณผู้ชม
อะไรเนี่ย เป็นแบบไหนก็ได้
หม้อหน่อไม้ก็เดือดฮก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 ละ
ทำเป็นอะไรก็ได้โยนลบก็ได้นะ
เมื่อได้กินแล้วเมื่อได้กินแล้ว
เบิดก็ได้กินแล้วปู่เวียนวะ
เออได้กินแล้ว
เนี่ย เนี่ย
โอ้มือปู่เวียน อือหือ สองสามโลได้มั้งเนี่ย
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เจ๊ไม่หกก็ซอเจ๊
อืม
ปุ๊กก็ไปเล่นเดี๋ยวก็ระเบิดแล้ว
เสียงใช่ไหม
อยากไปเข้าอุโมงค์อุดดิตกะ
ที่วัดบอกอะไรเปิดโม่เข้ามกเอา
ไปรอด
เออยังไม่
นี่หว่า
เขาไปไม่ได้จ้ะ ยังเปิดไม่ได้จ้ะ
อยู่ที่ไหนวะ
มันบอกว่าจ้ะ
สระบุรี ยังไม่เสร็จเลยอันนั้นอุโมงค์รถไฟไม่ใช่อุโมงค์รถยนต์
รางคู่อ่ะ
เออ
แล้วก็มีที่ไหนที่กับอุโมงค์มีใครอ่ะ
ไม่รู้เห็นรู้แต่ตรงนั้นน่ะ หิวข้าวเว้ย <laughs> เริ่มบรรเลง
ผม
ทำหน่อไม้ดอง
เจ็บเนาะ
เด็ก เจ็บอยู่
กว่าอยากไป
ไม่อยากคมกะ
ไปได้ผมนะคมนะ
เอาที่ฝานไอ้ อะไรวะหินอ่ะ
หนาไปก็ได้ปะวะ
เจ๊
นี่แหละนี่แหละลังเดีย
ที่ดีนะ
เจเจน้ำก็เอามา
เออมาบีบจะได้ไม่ไม่หักเนาะ
กัน แค่นั้นจบ
อืม
ขายดีนะแม่นี่นะ
ขายดี
โอ้
ก็ดูเดี๋ยวเนี่ยมันชื่อไห่เตียวนะฮะนะ
แต่หายไปไหนหมด
ชิปนอสองร้อยวะ
อืม
ชื่อไห่เตียวอะ
ผมว่ามันแพง
ไม่นั่นเป็นไปตรงนี่
อืม
ของเขาเรียน นั่น
ก็สิบสอง
สองเหนียว
ที่จอบเนี่ย
อันนี้ก็แกงใส่ปลาจะเหมาะนี่
อืม
ใส่ไก่ใส่หยัง
อืม
ปลาบ่มีเหรอเออมา
เนาะขาบ่มีนะนะ มันชื่อถุงยางใช่เอา
มีหมดนี้ด้วยหมด
ใส่ถุงยาง ยางเขาลัด ก็มีลมเข้า
บอกบอกเราเอาเอาอย่างไร
นั่นน่ะ ได้ขายเร็วของพ่อนี่นะ
อืม
อาชีพเก่าอ่ะ พี่วัด วันหนึ่งกิโล
วันนึงก็เป็นร้อยกว่าโลอ่ะ
โอ้โหคุณผู้ชม
โอ้มันเอามาทิ้งนะ
อืม
สองถุงปุ๋ยว่ะวัดมานะ
อืม
ขายแล้วได้พันกว่าบาทอ่ะ
อืม
ขายให้ไอ้ลุง
ดีลูกแก้ว
ที่แรกถาม
เฮ้ยไปตีติดลูกแก้วไปไหม
วัดเนาะโอ้มันมาเอาเลยนะ
อืม
เพิ่งมาเอาลำบากมันแบกเนี่ยดูนี่
อยู่ห้องบ้านถึงปอถึงแม่
เปิดออกมาจะเป็นอะไร
ไอ้ยุนครับ
เบอร์ห้า
แล้วก็ แม่มัน
สอง
ถึงไม่เท่าถึงไปฮะมั้ง
ยายยายไล่ให้
เฮ้ย ของคนนั้นน่ะ
นี่ถุงยายจ้า
เบอร์อะไรให้ทายเบอร์อะไร
สองเป็นสิบบาท
เลยนะแสบเลย
สอง
ที่ใช้บุ๊กไปเลยดีกว่า
แล้ว
สี่
บุ๊กกับเราถ้าบุ๊กบุ๊กคุยกับคุยคุย
มันจะเละนะ
ให้ทายนี่เบอร์อะไร ฮะ ให้ทาย เบอร์อะไร ลดกว่า
เอาผมวางพัดลมให้มัน ของ ยกลง
เล่นตาม ก็ยังเล่นตามได้
นี่นะ
ลูกแกง ก็ได้กันสนิทนะเห็นนะ
อุ้ย ตก ต้องทำทำไม
เอาละแม่
เลย
เอาแล้วแล้วเอาพูดเลย
เดี๋ยวผักล่าหน่อย
เกมแล้วดอกสุกยัง
จ้านี่กินกันด้วย
เออจับที่ผาชุกปด
อืมผักละหอมผักละบ้านเรามันหอมเนาะมันไม่ออกเปรี้ยวๆเหมือนตลาดนะมันหอมแบบ กลิ่นกึบเลยอะ
กินกินมันแห้ง
จืด
ใส่หาดตรงนี้นะ
ใส่แล้วแต่ใส่น้อยหนึ่ง
จางที่ผมเก็บนะ เก็บที่แก้ไขเนี่ย
เล่นดีกว่า
ก็แล้วหนูหนอน
เจอเจอ
ว่าจะเดี๋ยวไปหมดเลยนะ
หนูเล่นเกมอะไรมันก็เล่นตามอ่ะ
ล้มล้ม
ใบบัว
เขาบอกพอต้องแหม
โอ้ผม
เออ
นี่เลยนะเด็ดอ่ะ
ครับเลย
ดูสิ
นี่
ผักลำอย่าเหยียด
แม่ อันนี้มันลมลมยัง แม่ ยังไม่ล่มเลย ลมลมยัง จะรีบไปไหน
รวมจองเนาะ
เต็มกระแป๋งแล้ว พอดีเลย
เดี๋ยวกันละนี่เนี่ยเหมือนได้เลยสักไม่แล้วกันละ
ทอดแหนมด้วย